ประมาณ สองร้อยนะครับประมาณสองร้อยที่นั่งนะครับอืมประมาณสองร้อยที่นั่งพระภิกษุสามเณรที่มาถึงแล้วก็เข้ามาจังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นจังหวัดที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ต้องบันทึกจารึกเอาไว้อีกตราบนะครับไม่น่าจะมีหรือมีก็อีกนานนะไปรวมกันทางโน้นนะครับตรงนี้จะเป็นแค่พระคุณเจ้านะครับเพราะว่าเราจะได้สะดวกทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ปฏิบัติงานได้ง่ายนะครับ ทางโน้นก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาถึงแล้วประตูด้านนี้จะจะเป็นของพระสงฆ์นะครับประตู ประตูเล็กเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะเป็นของพระสงฆ์เท่านั้นนะครับจำกัดพระสงฆ์เท่านั้น Only monks only monks เอ่อ lay person layman the south the door south gate นะประตูด้านทิศใต้นะครับ นิมนต์เชิญทางด้านโน้นนะครับ คณะญาติโยมเชิญที่ทางด้านทิศใต้ทางเข้านะครับ